วันนี้นะครับผมได้ซุ้มกอนะครับหลวงพ่อสว่างนะครับนี่แบบนี้นะครับปี 2500 กว่านะเดี๋ยวไปดูกันอันนี้2พิมพ์นะมีเก๊นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อคร่าวๆนะครับว่า เนื้อจะหาจะเป็นยังไงนะครับบางองค์นี่ใช้ช้ำๆนี่โอ้โหแหมนึกว่าพระกุเลยนะ เดี๋ยวไปดูเนื้อหากันก่อนนะครับ ปึ๊บนี่ เนื้อหาก็จะเป็นประมาณนี้นี่แบบนี้นะครับ เห็นไหมลึกเลยนะลึกเลยนะซุ้มนี่ลึกเลยนี่แบบนี้นะครับ นี่ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านหลังนี่นะนี่นะนี่นะตัวเก๊ทำดีนะครับพี่ๆที่ไม่เคยเช่าซื้อเนี่ย ต้องระวังนะครับแขนเนี่ยจะต้องอ้วนล่ำอย่างนี้นะครับถ้าแขนเล็กๆเรียวๆนี่ ไม่แท้นะครับเก๊เลยนะนี่แบบนี้เนื้อหาก็จะประมาณนี้มีรอยเนอะๆแบบนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้ อีกองค์หนึ่ง เดี๋ยวไปดู นี่เห็นไหมเห็นไหม วงแขนเนี่ยจะวางอันนี้เป็นพิมพ์เหมือน จะเป็นคนละพิมพ์กันนะครับนี่เนื้อหาเก่าเลยนะซื้อบ้านๆมาเลยนะครับนี่อาจารย์ท่านแบ่งมานะ บ้านๆเลยครับแบบนี้นี่แบบนี้นะ ผิวก็จะเนอะๆเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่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  สององค์นะครับนี่คนละพิมพ์กันนะ ถ้าหาก ปีกมีปีกเนี่ยเก๊เลย90%มีปีกเก๊เลยยังไม่เคยเห็นของแท้นะครับที่มีปีกนะ แบบนี้ถือว่าสวยมากนะครับเนี่ย ทั้งสององค์เลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอามาให้ดูกันนะครับจำพิมพ์ให้แม่นๆนะครับแบบนี้เป็นของหลวงพ่อสว่างนะครับขายได้หลายๆร้อยนะแบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับถ้าหากพบเจอนะแบบนี้ได้ตังค์เลยนะแบบนี้นะครับ